สวัสดีครับ วันนี้พบกับนั่งเล่าเรื่องครับ กันว่าคนที่ถูกผีเข้าสิงนะครับ ในของคนไทยนะครับ เราเห็นกันมามากแล้ว วันนี้เรามาดูของ คนทางยุโรปดูกันบ้างนะครับ ว่ากันว่าคนที่ถูกผีเข้านี้เป็นอาการป่วยทางจิต แต่ในบางครั้งทางจิตของพวกเขาเหล่านี้ ก็ทำให้แอบคิดไม่ได้ว่าความจริงแล้วพวกเขานั่นน่ะถูกผีเข้าจริงหรือไม่ เรื่องราว ชวนขนหัวลุกก็เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1968 กับหญิงสาววัย 16 ปีนะครับ ที่ชื่อว่า อันเนลีน มิเชล เมื่อเธอเริ่มมีอาการแปลกๆ คือมีอาการสั่นไปทั้งตัวอย่างรุนแรงและเป็นครั้งคราว พ่อแม่ของเธอจึงรีบพาเธอไปพบกับแพทย์ เธอถูกพบว่าเธอเป็นลมบ้าหมู ได้รับการรักษาตามปกติ หลังจากเข้ารับการรักษาเป็นเวลานาน 5 ปี อาการของอันเดรีนนั้นก็ไม่ดีขึ้นเลย แถมเธอยังดูเหมือนกับเห็นภูตผีปีศาจ จนทุกคนเริ่มเชื่อว่าเธอถูกผีเข้าสิง และต้องทำพิธีไล่ผีโดยด่วน อาการของเธอเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นขนาดทำร้ายคนในครอบครัว ไม่ยอมทานอาหาร ทานแต่แมงวัน แมงมุม นก ซากของสัตว์ต่างๆ แม้กระทั่งฉี่ของตัวเอง ซึ่งบาทหลวงมากมายก็มาทำพิธีไล่ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทุกครั้งที่มีปัญหาในการทำพิธีไล่ผีนั้น ก็ต้องเจอกับภาพสยองขวัญของอันเนรีน เธอสามารถกรีดร้องได้นานนับเป็นชั่วโมง และมีแรงมากมายมหาศาล ยิ่งกว่าชายกำยำ3คนรวมกัน จนถึงกับต้องเอาโซ่มาล่ามเธอไว้ทีเดียว ร่างกายของเธอหลังๆนี้เริ่มซูบผอมลงไปเรื่อยๆ จนน้ำหนักเธอเหลือเพียงแค่ 30 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งแม้อาการของเธอจะดีขึ้นเป็นบางครั้ง แต่ไม่นานเธอก็กลับมาเป็นอีกครั้ง จนภายในระยะเวลา 8 เดือน ที่เธอถูกทำพิธีไล่ผี ไปมากกว่า 67 ครั้ง และคลิปนี้ก็จะแสดงให้คุณเห็นว่าความแตกต่างระหว่างผี จำนวน 6 ตัวที่เข้ามาสิงตัวเธอนั้น จนในที่สุดร่างกายของเธอก็ไม่สามารถทนกับความบอบช้ำได้อีก เธอเสียชีวิตในวัยเพียง 24 ปี โดยประโยคสุดท้ายของเธอที่พูดกับแม่ของเธอว่า แม่จ๋าหนูกลัวมาก ครับผม อันนี้ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรก็แนะนำมาได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ